หน้างานพี่น้องที่คอยเฮ็ดคอยทำคู่มื้อนี้เนาะ หน้าตาก็สิแบบนี้แหละเนาะ งานที่คอยเฮ็ดคู่มื้อนี้ งานอันนี้เนาะ บ่มีโรงเรียนสอนเด้อพี่น้องเฮาต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเฮาเองอันนี้ หรือว่ามีพวกมีพุงแบบว่า มีคนนำพาเฮาเฮ็ดก่อนเนาะ เฮาก่อนค่อยๆก้าวเดินไปทีละหน่อยทีละหน่อยก่อนสิเป็นพี่น้อง นั่นแหละ มองใดที่ว่าเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้การเงินดีการเงินบ่ดีก็ อยู่ไปซะก่อนพี่น้อง คันฮู้ว่าดีก็อยู่ต่อคันฮู้ว่าบ่ดีก็ถอยซะ ฝากถึง สร้างระบบทุกคนเนาะพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเนาะ ข้อยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ว่า ขายแรงแลกเงิน เฮ็ดงานสู่ชีวิตไปแต่ละวันนี่ หน้างานของข้อยก็คือว่าละเอียดพี่น้อง งาน บ่ร้อยดอกพี่น้องแต่ว่าสร้างเฮ็ดให้ร้อยเนาะ ก็คือโตข้อยเองแหละเฮ็ดแบบงานแบบบ่ให้มีหมุงติเลยเนาะ ผม บ่ให้มีหมุงติหมุงแป้วเลยงาน เฮ็ดแบบสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาอัปเดตหน้างานให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ ว่าฝีมือของช่าง แต่ละคนมันบ่คือกันเด้พี่น้อง บางคนก็มักงามบางคนก็มักขี้ร้าย เฮ็ดเอาอยากได้ไปได้กะ เฮามาหาเงินเฮาต้องสู้แน่พี่น้อง ถึงว่าสิ บางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็ บ่อนถืองานดีๆบางเทื่อก็เอ้า ได้ดับได้ดีไป บ่อนถือ ผู้แบบว่าฉ้อโกงก็บ่ได้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ลบลุง ล้มลุกคลุกคลานไป แต่ละมื้อแต่ละวันก็ แต่เฮาก็ยังยืนหยัดเนาะ ว่าเฮาต้องการสิ่งนี้เฮาเฮ็ดสิ่งนี้ เฮามักอาชีพนี้พี่น้อง เฮาต้อง ตัดสินใจแล้วก็ลงมือเฮ็ดโลด ข้อยก็บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหยังดอกพี่น้อง เรียนก็บ่จบ จำเป็นร่อนเร่พเนจรพี้ เข้ามาหางานทำอยู่ ตัวเมืองใหญ่พี้แหล้ว ก็ฝากถึงช่างเนาะ หม้องใดที่ว่าเราควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ด หม้องใดที่ว่ามันสิได้เงินบ่ได้เงินก็ ให้อดสูสู้ไปก่อน แล้วรู้ ว่า ระบบมันเป็นแนวนั้นแนวนี้แล้วจั่ง ค่อยถอนตัวออกมา ถ้าบ่ถอนก็สิเจ็บหนักกว่านั้นเนาะพี่น้อง คือข้อยนี่ก็ถูกหลายบ่อนหลายอย่างรู้จักหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง มาเฮ็ดงานนี่ก็โอ้ยถูกตั๋วถูกต้ม ถูกหลอก ถูกโกง บ่จ่ายเงินจั่งซั้นจั่งซี้เว้าว่าบริษัทบ่ออกเงินให้แนวนั้นแนวนี้ คือตัวข้อยเองก็ บ่ถือว่าเก่งดอกพี่น้องเฮ็ดงานตัวนี้ก็แต่ว่า พอไปได้เนาะ เฮ็ดได้ เจ้ามักแบบใดข้อยเฮ็ดให้แบบนั้น เนาะ แต่ว่าการเงินนี่มันบ่ขึ้นกับเราเด้อพี่น้อง มันขึ้นกับผู้ที่รับงานมา และมาป้อนงานให้เรา ก็คืองานตัวนี้นี่ ข้อยรับเองเนาะก็บ่ได้ บ่ได้ย้านเรื่องเงินพี่น้อง อือ คือแต่ละไซต์ที่ผ่านมาโอ้ย บ่ง่ายพี่น้องเราต้องเรียนรู้หลายหลาย เราต้องสะสมประสบการณ์ ก่อนสิได้ก่อนข้อยสิได้ มาถึงจุดนี้เนาะ มันบ่แม่นง่าย คือข้อยเว้าหั้นแหละถูกตั๋วถูกต้มถูกหลอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้บริษัทบ่จอกบ่จ่ายบัดไปถามบริษัทแล้วบริษัทเขาจ่ายมาหมดทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ เป็นหยัง เงินมันถึงบ่บ่ฮอดมือเราเพราะว่าเรารับงานหลายต่อเนาะ คือบริษัทผู้เขาจ้างงานให้เรา มาป้อนให้ผู้รับเหมาอีก ป้อนผู้รับเหมา ป้อนผู้รับเหมาผู้รับเหมามาป้อนให้ผู้รับเหมาย่อยคือพวกเราเนาะ คือข้อยเองนี่ก็เป็นผู้รับเหมาย่อยเนาะ เราบ่สามารถสิไปหางานเองโดยตัวของเราได้เนาะเพราะว่าเราบ่ทันรู้จักไผเนาะ นี่แหละ เฮาต้องเรียนรู้ไปหลายๆอย่าง กะพาถึงทุกๆคนเนาะ คนลาวหรือว่าคนกัมพูชา คนไทยคือกัน ที่จะปรับต่อมือคนอื่นนี่ ให้เขาเปิดบัญชีให้คน โดยคนอื่นเปิดบัญชีให้เฮานี่ ถ้าเป็นไปได้อย่าเด็ดขาดพี่น้องเฮาต้องเปิดเองเฮ็ดเองหมด อืม ขอแค่เฮาตั้งตั้งใจเฮ็ด ผลงานเดินทอเนาะ งามๆ เพื่อก็สิผ่านมาได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยลุ่มโลกคุกคานยังวะ เฮ็ดงานเนาะ อยู่ประเทศเฮายังบ่ยังบ่ทันเจริญดอกพี่น้องเจริญก็ต้องได้นำสร้างจากต่างประเทศไปเฮ็ดนี่ แต่ว่า ข้อยก็ฐานะเป็นคนลาวก็ ยังมาเรียนรู้อยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันบ่ทันมีตึก มีอาคารหลาย หั้นนะ มันบ่ทันมีแบบว่า ความอำนวยความสะดวกแบบว่าคือของเขา สร้างคอนโดขายเนาะ บ้านเฮามันบ่มีแบบนั้น ก็ฝากถึงทุกคนเนาะที่เป็นช่างประปาอยู่ทุกวันนี้เนาะ คันฮู้โตว่าถูกตั๋วถูกต้มแล้วถอยๆตัวออกมาซะหาหม้องที่หม้องหม้องว่ามันโอเคบ่ หม้องเฮาไปได้โอเค เฮาจั่งลงมือเฮ็ดมือทำคือข้อยนี่เจ็บหลายเลยพี่น้อง เอาเป็นกำลังใจให้หมดทุกคนเนาะ สู้งานไปนำกันนี่แหละ